ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ จุดตรงนี้นะคะเป็นจุดที่จะพาประชาชนมุ่งสู่ภาคอีสานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะว่าการใช้รถใช้ถนนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่เวลาบ่ายสามของวันนี้ค่ะ สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพ ช่วงกิโลเมตร เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ที่ตำบลลาดบัวขาวที่อำเภอสีคิ้วนะคะ ก็มีรถสะสมหนาแน่นค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นเนินทำให้รถนั้นก็ชะลอตัวเป็นระยะด้วย ขณะที่ศูนย์ควบคุมการจราจรตำรวจภูธรนครราชสีมาก็รายงานนะคะ ว่าตลอดเส้นทางถนนมิตรภาพ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็มีรถสะสมหนาแน่น สาม จุดใหญ่จุดแรกก็คือตำบลหนองสาหร่ายที่อำเภอปากช่องค่ะ จุดนี้ก็มีฝนตกลงมาแล้วก็ทำให้รถนั้นเคลื่อนตัวช้าถนนลื่น ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันด้วยนะคะ ส่วนจุดที่สองเป็นถนนบายพาสที่เขตอำเภอเมือง เป็นจุดที่รถจากถนนสาย สามศูนย์สี่ ก็วิ่งมาบรรจบกับรถที่วิ่งมาจากถนนมิตรภาพ ทำให้เกิดรถติดยาว สาม กิโลเมตรเลยค่ะ ลงจากสะพานต่างระดับ สาม แยกปักธงชัยส่วนจุดที่สามนะคะ บนถนนมิตรภาพตั้งแต่สะพานต่างระดับที่ตำบลจอหอถึงตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ทางนี้ถนนมิตรภาพในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีปริมาณรถมากตั้งแต่เช้าแล้วก็เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ จนต้องมีการเปิดช่องจราจรพิเศษให้วิ่งสวนเลนหลายแห่งเพื่อเร่งระบายรถแล้วก็คาดว่าปริมาณรถก็จะหนาแน่นไปจนถึงช่วงดึกของคืนนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เดินทางถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ
ร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม สอง ล้าน Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ